อืมต้นเดียวเลยครับพี่น้องลุ่มนี่เบิ่งความกว้างเนาะอู้ยเบิ่งพี่เงาอยู่พี่ครับ โคนอยู่พี่พี่น้องครับตัวนี้สีเขียวแก่ครับผมอืมน้อยงามแห้งน้อยนี่ดกๆเลยครับพี่น้องสองต้นต้นนี้ อันนี้น่าจะเป็นไหนสมมาเลยนี่เนาะเพราะว่าพันธุ์สีนี่ก็มีครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพอกันอีกแล้วครับกับช่องเข้าป่าสไตล์ทิวครับวันนี้บ่าวทิวพาเขาสวนเก็บซูกินี่คือเก่าครับผมยังได้เก็บเรื่อยๆอยู่ครับเก็บมาเป็นเดือนแล้วเนาะนี่ครับพี่น้องมาลุ้นน้ำกันครับว่ามื้อนี้สิได้หลายปานใดเนาะก็เก็บมือเว้นบึ้งนะครับเก็บเรื่อยๆตลอดครับไปอืมยังมีหน่วยให้เก็บเรื่อยๆเด้อครับพี่น้องบ่ค่อยได้ลงคลิปก็ได้พี่เบิ่งหน่วยมันก็ยังมีอยู่เนาะ
เก็บประมาณเดือนกว่าแล้วเนาะ
แม่น
เก็บแต่ต้นเดือนมกราพู้นจ้ะ
เก็บมือเว้นมือเลยครับเบิ่งหอยตัดนี่บ่แม่นน้อยๆเด้อนี่นี่ครับหน่วยเอาไว้ทำพันธุ์อันนี้สิมีหอยแมงเจาะแน่เนาะเพราะว่าเราบ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงเลยครับผมจักสิได้บ่ดอกหน่วยนี้น่าจะเน่าจ้ะใบก็บ่ได้ใบก็บ่ได้แต่งบ่ได้ตัดเลยครับพี่น้องปล่อยมันขึ้นตามธรรมชาติเลยก็ได้อันนี้จึงได้ตัดออกเนาะท่านใหญ่เลยนี่ตอนนี้ก็เริ่มสิเบิดหนาวแน่หน่วยก็บ่ค่อยงามคือแต่กี้แล้วครับปอมๆเนาะหน่วยยังเหลือดกๆเลยครับพี่น้องหนึ่งสองสามหน่วยเรียงขึ้นมาพี่หน่วยมันเบิดได้นี่ครับ
ปลูกได้ทุกฤดูแหล้วเนาะ แต่ว่าดูแลยากเนาะ
นี่โอ้พี่น้องเบิ่งแน่หน่อยนี่โอ้ยไก่สิได้ละอันนี้แล้วเนาะโอ้ยยางใหญ่เลยครับผมบ่ฮู้ว่าสิได้ในบ่ถามมาหลุดน้ำกันไปเรื่อยๆนะครับบ่มีหอยเจาะเลยหน่วยนี้สมบูรณ์แฮงยาวอาดหลาดเลยหน่วยป่องๆครับ
สองง่าบ่ต้น
มันแตกงาไปเรื่อยๆครับ ออมเอาไปออมใส่ไก่ใส่เนื้อโอ้ยเสียบเด้อครับพี่น้อง น้อยมันบ่ยาวคือแตะกี้แล้วครับพี่น้อง แถมมันก็เก็บมาหลายแล้วเนาะ แต่มันคือแหลกๆมันก็บ่แม่นแหละ นี่ครับ หน่วยงามก็มีอยู่ มีได้เล่ม เก็บเรื่อยๆครับพี่น้อง หารายได้ มือละสองสามร้อย นี่ครับ เก็บได้มือละสองถังสีครับผม ไปขายก็ได้หาหกร้อยเนาะ ถึงขายถึงแถมครับ รถกระนำซัมเมอร์เซลเลย อยากให้พี่น้องได้กินน้ำกันครับ รีบๆแนวนี้ก็ตัดออกครับ มันก็เบิดฝุ่นเบิดหยังมันแน่เนาะ ใส่แต่ปุ๋ยแบบนี้ มันก็บ่คือใส่ขี้งัวครับ อืม มาเบิ่งว่ามื้อนี้สิเก็บได้หลายปานใดครับผม เก็บซุมื้อซุมื้อเลยเนาะ อืม อืม ต้นเดียวเลยครับพี่น้องลุ่มนี่ เบิ่ง ความกว้างเนาะ อู้ยเบิ่งสุ เงาอยู่พี่ครับโคนอยู่พี่ ปลายอยู่พี่เนาะใบก็สิแตกออกมาจังซี่ครับ ผู้ใดอยากลองเอาไปปลูกประดับโซ่หน้าเฮือนเนี่ยได้เลยครับพี่น้องนี่ถ้าใส่ถ้าใส่ปุ๋ยดีๆครับ สามารถใหญ่ได้แนวนี้เลย
บางคนก็ปลูกบ่เป็นหน่วยเนาะ
แม่น
แล้วแต่เราบำรุงล่ะจ้ะ
แต่ว่าถ้าอยากให้เกิดดีแนะนำยามหนาวนี่แหละครับแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มสิเบิดหนาวแล้ว สังเกตเบิ่งหน่วยก็เริ่มเป็นจังซี่แล้วเนาะ ตั้งไปเบิ่งคลิปแรกๆที่เฮาลงครับพี่น้องโอ้ยมีแต่งามๆเนาะ
เด้ เอาเลย
<laughs> ต้นนี้ ต้นนี้บ่ล้มเลยมันบ่ได้เบียดกันตั้งขึ้น อืมเบิ่งงามๆครับพี่น้อง ช่วงหน้าหนาวดอกก็ออกดีครับ ดอกหลาย ยามมื้อเช้านี่เหลืองเป็นบานๆอยู่ครับ แต่ว่าช่วงนี้บ่ค่อยมีดอกแล้ว อืม นี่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  เห็นอยู่บ่
อุ้ย
หน่วยบักใหญ่
หลีอยู่เนาะ
เฮ้อดากมันตัวนี้
พี่เด้ ขวนมัน มันแตก
เออดิ โอ้ยเกือบเป็นเน่าค่ะครับผมหน่วยบักใหญ่นะ อืม ไข่แมงเอ้ย พี่น้องครับตัวนี้สีเขียวแก่ครับผม เริ่มออกเหลืองๆแล้วมันสุกหรือเน่านี่ <laughs> แต่ว่าก็ยังแข็งดีอยู่ครับ น่าจะสุกเนาะ
เริ่มแก่แล้วนั่นดิเอาเลย
เอาเลยบ่ เป็นหนึ่งกินให้ซ้ำ เป็นกัดเลย แสบ กำลังอ่อนๆเลย หน่อยหน่อยๆเขาก็สิเก็บเลยครับมื้อนี้ หน่อยๆพอเอาไปขายได้ เพราะว่าน้ำบานถ้าเก็บหน่วยใหญ่แห้งมันก็ได้น้อยครับผม สองสามหน่วยโลก็บ่ค่อยมีไผอีกซื้อเพราะมันหน่วยใหญ่เนาะ อันหน่วยน้อยๆก็ได้หลายครับ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังหรอกครับพี่น้องมันก็ใหญ่เร็ว สองมื้อได้เก็บเทื่อหนึ่งครับเก็บหลายพวก ใหญ่อย่างใหญ่ หน่วยเขียวๆนี่งามดีครับพี่น้อง เป็นสีคือพักแน่เนาะ สีแปลกๆแต่บ่เป็นตะกินครับผม ว่าสีลงสีแปลกๆก็ย่านพี่น้องบ่กล้ากินครับ <laughs> ขนาดสีเขียวยังบ่ค่อยมีคนหูเลย เดี๋ยวปีหน้าสิลงหลากหลายสีลองเบิ่งเนาะ ลงหลายอย่างเนาะ ผัดอีกหน่วยหนึ่ง ขุดอีกหน่วยหนึ่งปลาหน่วยอย่างใหญ่เลยตัวนี้ นี่ครับพี่น้องเบิ่งนี่ เป็นตาไดไหนเด้นี่เนาะ รอลุ่นเบิ่งน้ำกันครับนี่กำลัง อีกหลายมือครับไก่สิพวกเก็บกันละ ต้นนี้ตั้งครับผม ใหญ่บ่ทันกันด้วย นี่ครับพี่น้องน้อยนี่ มีหอดเหล็กบานนี้เอาเบิ้ง หอยกำลังเรืองเลย โอ้ ได้มาเขียนใส่เนาะ โอ้หน่วยนี้ยาวครับผม อ๋อหน่วยนี้ดากเหลืองเลย นี่ครับพี่น้องอุ้ย พันธุ์นี้สีเขียวแก่เนาะ เบิ่ง แบบใหญ่ครับผม ใหญ่กว่าแขน อุ้ยหน่วยดกครับ สองต้นครับ เกี่ยวกันไปเลย นี่ เขาสวนเก็บข้าวเดียวครับพี่น้อง ก็ได้เงินแล้วเนาะ พอได้ซื้อกับเขาวกับน้ำครับผม ซ้ำนี่ก็ได้สองสามร้อยแล้วครับเก็บบ่ทันเบิดอยู่ พี่น้องครับหน่วยนี่เริ่มสุกแล้วครับเหลืองแล้ว อืมจักหน่อย
บางคนก็ว่าหน่วยจั่งซี้ก็กินได้เนาะ
แม่นครับแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเอาไปเฮ็ดอิหยังครับมันแข็งแห้งเลยครับนี่ มันสิแข็งคล้ายๆบักอื้อครับบัดนี้
แต่ว่าในหลายเนาะ
แข็ง แม่นต้องลองเบิ่งแหละสิได้บ่ ไม่ลองไม่รู้ จริงมันจะมีหลายสีครับพี่น้องมักสกอต ซูกินี่บ้านเฮาเนาะ
หน่วยกลมก็มีเนาะ
อืมบางไปเห็นอยู่บรรณสวงก็สิมีหลายมีหลายมีหลายครับ มือนั้นกลับบ้านครับ ไปเหลือกตังครับพี่น้อง บ้านบ่าวที่อยู่บรรณสวงพุ่นแล้วครับ นี่ อืมน้อยงามแห้งน้อยนี่
ตาที่สองเนาะ
แม่นะ เก็บได้ เรื่อยๆเก็บได้หลายพอ อืมหน่วยยางดกเลยครับ นี่ อืม อืม นี่
เอาเลยหน่วยนี้
ป่องๆเลยเนาะ
อืมพอดีเพิ่นไปลวก
อืมหน่วยนี่ก็บักงามเนาะ นี่ มาหลุนเบิ่งว่ามันนี่สิได้จักตาครับผม ผลผลิตนี่สุดยอดแน่นอนคันปลูกได้คือบ่าวที่นี้เนาะ อันนี้ก็เพราะได้เคยปลูกปีแรกนี่นะครับ บ่ทันได้มีความรู้อิหยังหลายแต่ว่า ผลผลิตก็ดีเกินคาด ถือว่าเริ่มต้นได้สวยเลยเนาะทางการเกษตรนี่ครับ
พอหน้าแล้งเห็ดก็บ่ออกเนาะ
แม่น
หน้าแล้งหน้าหนาว
ปกติก็สิเป็น ถ่ายเก็บเห็ดให้พี่น้องเบิ่งครับผมแต่ว่าช่วงนี้มันก็บ่มีเห็ดเนาะ แต่สิมีก็สิเห็ดเฟืองล่ะครับเห็ดเฟืองก็บ่ทันได้ถ่ายลงอยู่เนาะ เดี๋ยวลงลงรอบนี้ก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ วันเป็นจังไดเห็ดเฟืองวิธีการเฮ็ดเนาะ มันก็เริ่มเบิดแล้วนี่ เหี่ยวตับซับแซ่บๆนี่ก็เก็บเบิดแล้วครับพี่น้อง เหลือสิเหลือเล็มแล้วนี่ อืม ครับพี่น้องพืชผักแนวประเภทนี้มันต้องปลูกเป็นช่วงฤดูมันครับผม
ปลูกให้ถูกยามเนาะ
แม่นบ่แม่นว่าอยากปลูกยามใดก็ได้เด้อ จักหน่อยเราก็หว่านข้าวแล้วฝนมา หว่านข้าวถ้าเฮ็ดเห็ดเฟืองนี่ครับโอ้ยข้าวงามแฮงขนาดนี้ หน้าสี่งานครับผม หน้าตัวเฮ็ดเห็ดเฟือง ได้ข้าวมันเจ็ดสิบแปดสิบสอบ แบกจนว่าเนาะมีแต่สอบใหญ่ๆ บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้องเฮ็ดเห็ดเฟืองเราใส่ฝุ่นหลายแฮงหลายกว่าใส่ผักซุมนี้อีกเนาะ มื้อนี้ยังบ่ายๆครับผม เก็บบายไปขายตลาดยามมื้อเช้า มันจั่งทันตลาดครับคันเก็บเช้าเลยมันก็บ่ทันขายครับ อื้อหน่วยงามแฮง นี่ นี่ โอ้ยสีเขียวอ่อนสีขาวนี่งามแฮงเลย แต่ว่าสีเขียวแก่คันหน่วยยาวๆงามเนาะ อุ้ยมาเบิ่งต้นนี้ติล่ะ หน่วยมันดกปานใดครับพี่น้องเต็มยอดอยู่พู้นแต่ว่าบ่ทันใหญ่เนาะ อุ้ย เก็บออกกันหน่วยปลอมๆนี่ ช่วงนี้ก็บ่ได้ใส่ฝุ่นแล้วครับ ใส่แต่ปุ๋ย เพราะว่าถ้าบ่ใส่มันก็เหี่ยวไปเลยเนาะ ถ้าเราใส่ฝุ่นนำมันแฮ่งสิแตกออกอีกติครับ ฝุ่นนี่ก็คือ ขี้งัวน้ำคอกนี่ครับ อันนี้ปลูกถิ่มไว้เด้อเด้อพี่น้องรดน้ำอย่างเดียว กับใส่ปุ๋ยบ่ได้ผสมเกสรบ่ได้เฮ็ดอิหยังเลยครับ
ปล่อยธรรมชาติเนาะ
แม่น ยามมื้อเช้านี่ ซุมแมลงซุมอิหยังบินเต็มเลยครับพี่น้อง เพราะว่าเราบ่ได้ฉีดยาเด้ ถ้าฉีดยาก็น่าจะอีกแบบหนึ่งครับ ถ้าฉีดยานี่น่าสิบ่มีแมลงบ่มี แนวมาผสมให้มันอาจสิบ่ดกปานนี้เนาะ แล้วนี่ก็เบิ่งติละอู้ ดกคักขนาดแต่ละต้นนี่ มีทุกยอดนี่เบิ่งนะ โอ้โห นี่ อยาก ดกๆเลยครับพี่น้อง สองต้น หน่วยเต็มต้นเลย อันนี้ต้นเดียวครับพี่น้อง
แตกกิ่งแตกงาเนาะ
แมน แนมเบิงอาจสิเหมือนสองต้นแต่ว่าบ่แมนครับนี่เบิงดีๆต้นเดียวครับ มันก็แตกไปเรื่อยแหละ เดี๋ยวแต่มันสิไป ต้นนี้ อันนี้น่าจะเป็นไหนสมมาเลยนี่เนาะเพราะว่าพันธุ์สีนี่ก็มีครับผม นี่ ในเมล็ดมันในสองนะ คันปลูกแล้วเป็นหน่วยครับพี่น้องโอ้ยรับรองว่าข้าวเดียวเก็บนำบ่ทันแน่นอน ใหญ่ลึบๆขึ้นเลย ตรงที่ละ อันนี้ก็ซองมือก็ใหญ่ซ้ำหน่อยๆซุ่มนี่ครับผม อีกซองมือมันก็ซ้ำนี่ล่ะมันก็ได้เก็บเรื่อยๆครับอันนี้ เบิ่งต้นนี้ก็หน่วยดกๆ เก็บกับบ่ยากครับผมหน่วยเพิ่นสิดันขึ้นมามันบ่ได้ออกแบบ ออกกระจายไปทั่วที่ครับ หน่วยนี้สิมาเรียงแถวให้เฮาเก็บเลยครับ สิเรียงกันไปเรียงกันไปนี่ครับ มันสิบ่ได้ปงไปทั่วที่ทั่วแดนเนาะ ลายหน่วยแฮะ เก็บออกเก็บหน่วย เข่งที่สองเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จัดหนักจัดเต็มอีกแล้วมัน ขนาดเก็บซองมือครับซองมือเทื่อหนึ่ง ว่าสิเข้าป่าครับผมหาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ไปหอดก็บ่มีหยังครับแห้งแล้งแห้งเลยบ่ได้ลงหยังเลยเนาะ เบาก็ได้ขุดหูหนึ่งครับผมหอยเรือก็ย่างจนหวาเนาะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แห้งแล้งครับ เอาละครับพี่น้องเก็บแล้วแล้วครับมาเบิ้งครับนี่ ก็ยังงามคือเก่าครับผม สองมือเก็บเทือหนึ่งครับผมได้มือละซ้ำนี่แหละบางมือก็ได้สามครับ มือนี้ได้สองเนาะ เก็บก็เก็บหน่วยบ่ใหญ่ดอกครับมือนี้เก็บหน่วยพอดีค่ำครับหน่วยหน่อยๆอ้อๆเนาะ ก็ถือว่าสร้างรายได้ได้ดีเลยครับพี่น้องนี่ เก็บผลผลิตได้หลายแห่งครับเก็บมาเป็นเดือนแล้วครับนี่ยังบ่ทันเบิดอยู่เนาะยังมีหน่วยหน่อยๆขึ้นมาอีกครับ ขอแค่หดน้ำใส่ปุ๋ยครับผม ครับก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปนี้ทุกคนครับถ้าชอบคลิปแนวนี้จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวทิวครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวทิวสิขอตัวลาแล้วครับสวัสดีครับ